กว่าจะได้ผม Blonde แบบนี้ช่างปาดเหงื่อไปไม่รู้กี่รอบค่ะ ลูกค้าเคสนี้มาด้วยผมอ่อนแอ ปลายเคยฟอกมาแล้วสี่รอบ มีผมขาด แล้วก็โคนดำยาวมาเยอะมากๆ และยาวไม่เท่ากันนะคะ ตอนแรกพี่ช่างบอกว่าอย่าเลย อย่าทำ ผมขาดแน่ๆ แต่ลูกค้าก็สู้สุดใจจริงๆค่ะ ขอให้มันสว่างที่สุด ขาดก็ไม่เป็นไร ตัดบ๊อบให้เท่าช่วงผมดำเลยก็ยังได้ ช่างก็เครียดเลยสิคะ เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวลองฟอกกันก่อน ถ้าไหวก็ไหว แล้วก็ดันไหวจริงๆค่ะ ช่างของเราทำงานละเอียดกันมากๆนะคะ พยายามทำให้ผมขาดน้อยที่สุด วันนี้ก็มีตัดความยาวออก แต่ก็ไม่ต้องตัดสั้นไปถึงช่วงผมดำธรรมชาติตอนแรกนะคะ ก็ได้เป็น Blonde สวยๆแบบนี้เลย Too good to be true มากๆ ทำกันตั้งแต่บ่ายยันค่ำกันไปเลยค่ะ สาวๆคนไหนชอบผม Blonde ก็อย่าไว้โคนยาวกันนะคะ มาเติมโคนกันทุก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ